สวัสดีครับเรียนจีนพื้นฐานกับครูอาสานะครับก็วันนี้มาเจอกันในหนังสือเล่มสองบรรทัดที่สี่สิบเอ็ดนะครับหน้าที่ยี่สิบนะวันนี้มาเจอกันนะครับเขาที่แล้วต่อเนื่องจากเขาที่แล้วนะเขาถามว่าคุณอยู่เมืองไทยมานานเท่าไหร่แล้วเขานี้เขาบอกว่า เขาถามเขาบอกว่าฉันอยู่เมืองไทยมาสามปีแล้ว我在泰国三年了ฉันอยู่我在在ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าอยู่สังเกตดูนะ在ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าอยู่เมืองไทย泰国เมืองไทย泰国สามปีแล้ว三年了ฉันอยู่เมืองไทยสามปีแล้ว我在泰国สามปีแล้ว三年了สามปี三年แล้ว了ขออีกทีนึงครับฉันอยู่เมืองไทยสามปีแล้ว我在在ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าอยู่นะครับ在แปลว่าอยู่หรือแปลว่ากำลังได้แต่ในกรณีนี้แปลว่าอยู่在ตามด้วยสถานที่จะแปลว่าอยู่我在泰国ฉันอยู่เมืองไทย泰国แปลว่าประเทศไทยสามปีแล้ว三年了สามปี三年年แปลว่าปี年แปลว่าปีสามปีเรียกว่า三年แล้ว了แล้ว了ถ้าสามปีกว่าครูบอกว่า ด้านหลังจำนวนเติมด้วยตัวจะแปลว่ากว่าสามปีกว่า三年多สามปีกว่า三年多เห็นไหมครับถ้าบอกว่าฉันอยู่เมืองไทยสามปีกว่าแล้ว我在泰国สามปีกว่าแล้ว三年多了สามปีกว่าแล้ว三年多了แล้วนั่นเองนะครับอ้าวต่อไปบรรทัดที่สี่สิบสองมาดูกันนะครับเขาบอกว่า <coughs> เขาบอกว่าไม่แปลกเลย <coughs> ไม่แปลกเลยนะภาษาไทยของคุณพูดได้ดีขนาดนี้เขาบอกว่า怪不得มิน่าล่ะ怪不得ไม่แปลกเลยหรือแปลว่ามิน่าล่ะจำดีๆนะ怪不得อย่างเช่นมิน่าล่ะเธอมาสาย怪不得你迟到วันนี้บนถนนนะมีรถติดนานอะไรเลยฉันเลยมาสายอ๋อมิน่าล่ะคุณถึงมาสาย怪不得ภาษาไทยของคุณ你的泰语พูดได้ดีมาก说得很好怪不得你泰语ภาษาไทยคุณ你คุณ你ภาษาไทย泰语พูดได้ดีมาก说得很好จำดีๆนะพูดได้ดีมาก说得很好เช่นเราชมเขาว่าภาษาไทยคุณพูดได้ดีมากเลยคุณยางยาง老师你泰语จะใส่เตอด้วยก็ได้ไม่ใส่ก็ได้你的泰语พูดได้ดีมากเลยอะ说得很好พูดได้ดีมากเลยอะ说得ดีมาก很好ดีมาก很好ภาษาไทยคุณพูดได้ดีมาก你泰语ภาษาไทยคุณ你泰语พูดได้ดีมาก说得很好พูดได้ดีมาก说得很好อีกทีครับมิน่าล่ะ怪不得มิน่าล่ะ怪不得ภาษาไทยคุณ你泰语ภาษาไทยคุณ你泰语พูดได้ดีมาก说得很好นั่นเองนะครับจำดีๆนะภาษาจีนพูดได้ดีมากเลย你中文说得很好คนจีนเขาบอกว่า你中文说得很好เขาชมเราว่าโอ้ภาษาจีนคุณดีมากล่ะนะเอาละเขาบอกว่า ทุกๆวันเนี่ยคุณไปทำงานกี่โมงเธอประธานมาก่อนเธอนี่เธอนี่ทุกๆวัน每天ทุกๆวันคุณไปทำงานอย่างไรโทษทีนะ你每天ไปทำงานยังไง怎么去上班ไปทำงานอย่างไร怎么去ไปอย่างไร怎么去ทำงาน上班ทำงาน上班คำว่า怎么แปลได้สองความหมายแปลว่าทำไมกับอย่างไรมันจะแปลว่าอย่างไรก็ต่อเมื่อข้างหลังตามด้วยกริยามายังไง怎么来พูดว่าอย่างไร怎么说กินยังไง怎么吃ขายยังไง怎么卖สังเกตดูคำว่า怎么จอจาน怎么ตัวนี้แปลว่าอย่างไรก็ต่อเมื่อข้างหลังตามด้วยกริยามันจะแปลว่าอย่างไรก็ต่อเมื่อข้างหลังตามด้วยกริยา มายังไง怎么来มายังไง怎么来ไปยังไง怎么去ไปอย่างไร怎么去จำให้ดีๆนะไปยังไงเรียกว่า怎么去เขาบอกว่าทุกๆวันเนี้ยคุณไปทำงานยังไง你每天怎么去上班你每天怎么去上班上班แปลว่าทำงานนะครับในกรณีนี้เราสามารถใช้คำว่า工作แทนได้นะ工作กับ上班สามารถใช้แทนกันได้ในกรณีนี้แต่工作เป็นได้ทั้งกริยาและคำนามแต่คำว่า上班เป็นได้อย่างเดียวคือกริยาเช่นเขาถามว่าคุณทำงานอะไร你做什么工作เห็นไหมต้องใช้คำว่า工作เพราะเป็นคำนาม แต่คำว่า上班แปลว่าทำงานเป็นกริยาได้อย่างเดียวแต่工作เป็นได้ทั้งกริยาและคำนามนั่นเองนะครับเอาละ ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันเนี่ยอ่าฉันขับรถไปทุกๆวันนะฉันขับรถไปทำงานทุกวัน我ฉัน我ทุกๆวัน每天คำว่าทุกวันเนี่ยว่า每天ฉันทุกๆวัน我每天开车去上班คำว่าขับรถเรียกว่า开车ขับรถ开车คำว่าไปทำงานเรารู้อยู่แล้วอ่านว่า去上班ไปทำงาน去上班ขับรถไปทำงาน开车去上班ฉันเนี่ยทุกๆวันขับรถไปทำงาน我每天ฉัน我ฉัน我ทุกๆวัน每天ทุกๆวัน每天ขับรถไปทำงาน开车去上班ขับรถไปทำงาน开车去上班ดังนั้นคำว่าขับรถเราเรียกว่า开车ขับรถ开车ไปทำงาน去上班ทำงานเรียกว่า上班ขับรถไปทำงาน开车去上班ทุกวันเรียกว่า每天ฉันทุกๆวัน我每天นั่นเองนะครับเอาค่อยๆไปคนไหนที่มาใหม่ก็ถ้ายังไม่ยังไม่เข้าใจก็ฟังซ้ำๆฟังบ่อยๆอย่าเพิ่งรีบก็ฟังซ้ำๆฟังบ่อยๆค่อยๆไปทีละนิดนะไม่ต้องรีบนะครับหนึ่งรอบไม่เข้าใจฟังสองรอบสองรอบไม่เข้าใจสามรอบนะครับคนไหนที่มาใหม่ฝากพวกเรากดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพราะว่าถ้าไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่มีการเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับเอาละเขาบอกว่าคุณขับรถเป็นไหม你会会แปลว่าเป็น你会 can you 你会开车吗ขับรถเป็นไหม你会开车吗คุณขับรถเป็นไหม你คุณ你ขับรถเป็นไหม 会开车吗คุณขับรถเป็นไหม你会开车吗อีกรอบหนึ่งคุณนี่คุณนี่ขับรถเป็นไหม会开车吗คุณขับรถเป็นไหม你会开车吗ไหมหรือเหรอใช้คำว่ามาเป็นไหมอ่ะ会吗คุณพูดภาษาจีนเป็นไหม你会 Can you ใช้คำว่า你会 Can you speak Chinese 你会说พูด说ภาษาจีน中文ไหม吗 Can you speak Chinese 你会 speak 说 Chinese 中文ไหม吗คุณพูดภาษาจีนเป็นไหม你会说中文吗ดังนั้น会ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าเป็น会ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าเป็นทำเป็นนะใช้คำว่า会我会开车ฉันขับรถเป็น我会开车ขับรถเป็นไม่เป็น不会ไม่不เป็น会ไม่เป็น不会ฉันขับรถไม่เป็น我不会开车ฉันขับรถไม่เป็น我不会开车ขับรถเป็นไหม会开车吗ขับรถเป็นไหม会开车吗ขับรถ开车รถ车รถ车กริยาคำว่า开แปลว่าขับ开ตัวนี้ตัวเดียวปกติแปลว่าเปิดเช่นเปิดไฟ开灯เปิดประตู开门เปิดประตู开门นะครับดังนั้นจำดีๆ开ตัวนี้ตัวเดียวปกติแปลว่าเปิดเป็นกริยาแปลว่าเปิดก็ได้ขับก็ได้车แปลว่ารถ开车ขับรถ会开车吗ขับรถเป็นไหมนั่นเองนะครับฝากเพื่อนๆนะครับไม่ได้หนึ่งรอบสองรอบมาเรียนหลายๆรอบฟังซ้ำๆๆๆเราจะเข้าใจนะครับสำหรับบทนี้ครูอย่างไว้เพียงเท่านี้ก่อนครูฝากพวกเรานะครับ เข้าใจไม่เข้าใจช่วยคอมเมนต์ให้ครูหน่อยดูแล้วอ่านแล้วมาเรียนแล้วเข้าใจไม่เข้าใจช่วยคอมเมนต์ให้ครูหน่อยใครมาเรียนบ้างช่วยคอมเมนต์ให้ครูนิดนึงนะครูจะได้รู้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้